เกมนี้ผมบังเอิญได้เล่นลิเลียน่าแต่เป็นลิเลียน่า roam ซึ่งโอกาสชนะมีน้อยมาก ทุกคนมาดูกันว่าผมจะสามารถชนะในเกมนี้ได้ไหม เอามึงไม่ได้มึงเข้ามาคุยแล้ววะ เฮ้ย ตำแหน่งกู นี่ลูอี้ก็น่าปวดหัวนะเชื่อพี่เชื่อพี่ เฮ้ย ไอ้นายเอ็งไม่แบนวะ
ทีมตรงข้าม
แบนหลุดเออแบนก็ได้นะแบนก็ได้นะ ชิบหายละ
ทีมตรงข้าม
愛してるよ。
โอ้ชิบหายแล้ว
大きな声で私の名前を呼んで。
เอ๊ะ เอ็งเล่นตัวนี้เป็นปะเอ๊ะ ได้ ไอชิปเอ็งเล่นลิเลียน่าเป็นปะ ลิเลียน่าฟาร์มต้องออกเซตเฮ้ยอะไรวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชนะได้ชนะได้กูเอาฟาร์มไปแม่งเลย เฮ้ยอาญาก็ได้นะอาญาหลุดอะอาญาหลุด แล้วกูต้องเล่นตำแหน่งเฮียอะไรเนี่ย เออกูต้องเล่นตำแหน่งเฮียอะไรเนี่ย
เหลืออีก10 วินาที
กูต้องโลมเหรอ เอากดอะไรไม่ได้เลยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยออกของผิด
กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้อง เราชนะได้ชนะได้ ว่าของเฮียอะไรครับครับ โดนกูไป
みんなの期待には背けないわ。
มาดิ มึงยาวปะล่ะ มาดิก็ได้ปูด้วย นี่ไงนี่ไง นี่ไง เฮ้ยจบบนจบบน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
みんなの期待には背けないわ。นี่คืออาณาเขตของฉัน
กูละ อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมเอาเตี๋ยวใช้ไม่ได้วะ ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้องชนะได้ชนะได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
เฮ้ย
私の歌に惑わされたのかしら。
โอ้ยเอ้ยกูออกฟิวถึกดีกว่า
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have been defeated.
Dragon has been defeated.
ได้แล้วได้ได้ได้
ป้อมเลนมังกร
てみたい。
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
に 惑わされたのかしら。
私の歌に惑わされたのかしら。
Enemy ultimate.
みんなの期待には背けないわ。いつの日か、あたし。
โอ้ โห
You have been defeated.
มันต้องเป็นอะไรมันท่าเฮีย เฮ้ยเฮียนี่ไม่เอาสุดว่ะ เองเอา
An ally has been defeated.
オーケー。
เฮ้ยตายแล้วนะ
An ally has been defeated.
มาดิ โลกตัวนี้ไม่ damage นะเว้ย
An enemy has been defeated.
ไอ้ที่นี่แม่ง
An enemy has been defeated.
solo queue เอามาดิเอามาดิไอ้ซิม เอ็งเอามาดิ ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรไม่เป็นไร
You have been defeated. Enemy ultimate.
เออ
Double kill.
สุดท้ายก็มีจุด
ไปด้วย
เฮ้ยซิมถอยมาถอยมาถอยมา
ถอย
เอาได้นะเอาได้นะ
รวมตัว
夢のない人生なんて
skill ultimate
魚みたいなもんよ。
พร้อมแล้ว
เฮ้ยนอน
ถอย ถอย
オーケー。
An ally has been defeated. Onslaught.
Nice assisting.
ฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ยซิมเรามาเคลียร์กับป้อมมา
Has destroyed a tower.
รวมตัว
みんなの期待には背けないわ。
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอย
ถอย
アクション。
You have defeated an enemy.
ก่อนกูเก็บงานได้ไหม
Enemy onslaught.
มันเอารวมไปกูเอาเมดมัน
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
เฮ้ยสวยน้องสวยน้องสวยเอิร์ธเออสวยเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
ถูกโจมตี
เอาเคลียร์ป้อมผมเคลียร์คลิปก่อน
An enemy has been defeated.
โอเค เฮ้ยเฮ้ยเองสุดเกิน
私だけのコンサートを開ける。
เฮ้ยถอยมาถอยมาพี่ว่ามันเยอะมันเยอะถอยมาก่อนถอยมา
ถอย
ก่อน
Destroyed a tower.
ถอย โจมตี
เฮ้ยเอามาดิ ลิงไม่อยู่ลิงไม่อยู่
期待には背けないわ。
เออสวยน้อง เฮ้ยลิงอยู่นี่ลิงอยู่ L ลิงอยู่ L ซ้าย ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
みそみ。
声が出ないわ。
Enemy bloodbath.
โอ้ ยมันมา
まるで陸に上がった魚みたいなもんよ。
วันจันทร์บิดเหรอ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
私の歌に惑わされたアクション。
เฮ้ยไอ้นาคอสเองถอยก่อน
Your tower has been destroyed.
โอ้ยไม่ได้โอ้ได้ก็เฮียละ
You have been defeated. Legendary! Double kill!
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าไอศครีม
Shut down! An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไม่ไหวว่ะ
Enemy double kill!
มาเหรอไม่เห็น มาครับมาครับผม
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่แต่พี่มาชั่วโมงกว่าเองเอาวีมันเซิร์ฟล่มอ่ะ พี่เลยไม่รู้จะเล่นอะไรนี่ออกเคียต่อดีวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาวี ประจำแหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ショータイ
โอ้โหลิเลียน่าควรโอ้ยสวยสลิมเอ้ยเองนี่โหดจริงๆนะ
ム。いつの日か、私の未来のメロ
เอ้ยจบได้เนี่ย
世界で大ヒットするって信じてるの。
เอ้าเฮ้ยแม่งแพ้ทีมกระหล่งโป้งเราอ่ะน้อง เอ้ยจบกลางเลยจบกลางเลยไอ้เหี้ยแม่งแพ้ทีมกระหล่งโป้งเราอ่ะไอ้เหี้ย เหลือใครเหลือคิกซี่คิกซี่กีน่า เฮ้ยพี่มีตันอยู่พี่มีตันอยู่ โอ้ยตันไม่โดน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันแพ้ทีมกระหล่งโป้งเราอ่ะน้อง
Your team has destroyed a
เฮ้ยเอซิมซิมซิม
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เองตีบ้านเลยเอซิม แม่งแพ้ทีมกระหล่งโป้งเราไอ้ หลบปอเราไอ้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออแม่งแพ้ทีก็หลบปอเราไอซิลิมเองตีบ้านเฮ้ยชนะได้วะ
Team has destroyed a tower.
เฮียชนะได้ไงวะ
Victory!
ไอซิลิมเองแปลกมากเลยไอซิลิม ถูกใจกดพี่โอ้โหไอซิลิมเองคือใครวะเองแม่งเล่นคือโหดจัดเลยวะ โอ้โห โหดด้วยโหดด้วยโหดด้วย